อัญญา บอนสีสวัสดีครับ พบกับอัญญา บอนสีใน อี พี ไม้กระถาง หก นิ้วอีกเช่นเคยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นบอนสีที่พ่อค้านำมาวางไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตอนเย็น นี่คือบอนจากในตู้นะครับ มาวางไว้ตั้งแต่ตอนเย็น เวลานี้เป็นเวลานะครับ สิบโมงนะครับพระอาทิตย์อยู่บริเวณนี้นะครับ สิบโมง วันนี้แดดแรงนะครับ ตอนนี้เมฆมาบัง สิบโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ ประมาณนี้เกือบตั้งฉากกับ เกือบเที่ยงแล้วนะครับ บอนสีของเราก็ยังสดชื่นดีนะครับ แต่ถ้าในตอนเช้านะครับพ่อค้านำออกมาวางจะเป็นคนละลักษณะกันก็คือจะเหี่ยวจะยอดใหม่ของเขาหลอดใหม่ของเขาก็จะเอ็นซ้ายเอ็นขวา รวมถึงใบอื่นๆด้วย จะสังเกตว่าบอนสีอยู่ในตู้ครับแต่แช่น้ำมามาวางไว้น้ำแห้งหมดทุกกระถางแล้วนะครับ ตรงที่บริเวณพื้น ยกเว้นตรงที่บอนสีนะครับ ตั้งติดติดกันก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่บ้างนิดหน่อย ดังนั้นพ่อค้าจึงแนะนำนะครับ เมื่อบอนสีไปถึงบ้านลูกค้าแล้ว แนะนำให้พักไว้ก่อนครับ ตอนเย็นๆค่อยแกะออกจากกล่อง แล้วไปวางไว้แช่น้ำวางไว้ในร่มสักหนึ่งวัน ให้น้ำเขาชุ่มชื้นในบริเวณดินที่เรา ให้น้ำในกระถางชุ่มชื้นก่อนครับ ให้วัสดุดูดน้ำได้ชุ่มชื้นก่อนแล้วค่อยย้ายเขาอีกรอบนึง สามารถย้ายในตอนเย็นได้นะครับ ย้ายตอนเย็นไปวางไว้ในพื้นที่ที่เหมาะสม แนะนำในการย้ายบอนสีในการปลูกบอนสีนะครับ ไม่ควรให้โดนแดดตรงโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควรจะมีสแลนหรือต้นไม้บังไว้ในบางส่วน เนื่องจากถ้าโดนแดดบน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สีของเขาจะไม่สวย สีของเขาจะเข้มๆ พอสีของเขาเข้มแล้วก็ออก สีของเขาก็จะไม่สดเท่าไหร่สำหรับบอนสีที่อยู่ในตู้ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราเปิดตู้ไว้ตอนเย็นๆนะครับ ตอนเช้ามาเขาก็จะสดชื่นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าการที่จะนำออกไปนอกตู้ก็เปิดทิ้งไว้แบบนี้สัก สามสี่ วันก่อนนะครับ ให้กระถางเขาแช่น้ำอยู่ในทรงรูปทรงนี้ เขาก้านของเขาก็จะแข็งแรงขึ้นครับ หลังจากนั้นเมื่อเรานำออกไปข้างนอกก้านของเขาก็จะไม่ค่อยเอ็นไม่ค่อยเอียงเท่าไหร่ ก็จะเป็นการปรับสภาพให้เขาก่อนก่อนที่จะให้เขาไปอยู่ในพื้นที่อื่น ถ้าเราเปิดตู้ปุ๊บย้ายเขาออกไปเลยนะครับ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปตั้งในที่ที่ใหม่เลย เขาก็จะมีอาการช็อกสักนิดนึงนะครับ หรือว่าเขาก็จะคล้ายๆกับไม่สบายตัว ก็จะ สภาพของเขาก็จะไม่ไม่ฟื้นไม่สดชื่นเท่าไหร่ แต่ถ้าเราค่อยๆปรับตัวให้เขาเหมือนกับเรานะครับ ถ้าจะออกไปโดนอากาศหนาวมากๆ เราก็ใส่เสื้อ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น แต่บอนสีเช่นกันนะครับ เราไม่มีเสื้อผ้าใส่ให้เขาแล้วค่อยๆ ปรับอากาศให้เขา เขาสามารถปรับตัวได้อยู่กับทุกสภาพอากาศ แต่สำหรับบอนสีแล้วถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่ครับ ทิ้งใบทันที สำหรับบอนสีนะครับ ถ้าเขาทิ้งใบเขาถ้าเขา ไม่โดนน้ำเขาก็จะทิ้งใบ แต่ถ้าโดนปลูกอยู่ใน บางจุดบางที่นะครับ ตัวนี้คือไม่ได้ตั้งใจปลูกนะครับ ห่วงเขาหลุดออกมานะครับ ก็อยู่ในพื้นที่อยู่ด้านข้างมีน้ำบ้างนะครับ ในตอนที่เราล้างตู้ล้างเนี่ยไม่ได้รดน้ำ ต้นนี้ก็อยู่มานานนะครับ หลังจากฝนไม่ตกประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ แต่ดินของเขาบริเวณนี้ก็มีความชุ่มชื้นอยู่บ้างเนื่องจาก ถ้าเราล้างตู้ก็จะมีน้ำซึมออกมาด้านข้าง เขาก็อยู่ได้เช่นกันนะครับ เขาสามารถปรับตัวได้ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้โดนแดด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่พ่อค้าเคยมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เป็นบอนสีที่อยู่ นอกตู้ นอกโรงเรือนนะครับ อยู่ใต้ป่าผักหวาน ตอนหน้าฝนนะครับครับสวยงาม แต่ตอนนี้เป็นช่วงที่ พ่อค้าต้องงดน้ำผักหวานป่านะครับ เพื่อที่จะทำยอด ให้เขาทำให้เขามียอดสวยๆเก็บขายนะครับ เราก็จะตัดแต่งกิ่งก่อน ให้เขา สะสมอาหารในลำต้นของเขาสักนิดนึง เมื่อเขาเจอน้ำนะครับ เขาก็จะ งอกยอดขึ้นมาใหม่สวยงาม แต่สำหรับบอนสีนะครับ เขาก็จะทิ้งใบเช่นกันนะครับ ถ้าเขาโดนแดดโดยตรงครับ เขาจะทิ้งใบเร็ว แต่ถ้าอยู่ในร่มมีความชื้นนิดหน่อย เขาก็ยังพออยู่ได้ ต้นไหนอยู่ในร่มนะครับ ก็ยังพอมีใบอยู่บ้าง ถึงแม้จะอยู่ในกระถาง ถึงแม้จะอยู่ในกระถางและไม่โดนน้ำเลยนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ ที่เราทำให้เขาลงหัวนะครับ พร้อมที่จะผ่าก็คือ งดน้ำเขาแล้วก็มาพักไว้ในร่มในสแลนนะครับ ก็ยังจะมีใบเยอะกว่าที่ เมื่อกี้นะครับ ที่โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการดูแลรักษานะครับ แดด ปริมาณแดดนะครับ มีความสำคัญแล้วก็ปริมาณน้ำด้วยนะครับ มาดูอีกจุดหนึ่งมาดูกันที่จุดนี้นะครับ ก็จะรดน้ำสม่ำเสมอนะครับ สองวัน รดสองวันเว้นหนึ่งวันนะครับ ช่วงนี้รดสองวันเว้นหนึ่งวันความสวยๆก็จะจะเขียวชอุ่มแล้วก็ใบสวยนะครับ อยู่ในโรงเรือนแบบนี้ ทางแสงให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวอย่างนะครับที่ทางอัญญา นำมาให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงบอนสีถึงจะสวยงามนะครับ ถ้าโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โดนน้ำเลย โดนแดด โดนแดดแล้วก็โดนน้ำเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนโดนแดดไม่โดนน้ำ ส่วนที่ไม่โดนน้ำนะครับ แต่ไม่โดนแดดมากก็จะทิ้งใบช้านิดนึง แต่ถ้าทั้งโดนแดด แล้วไม่มีน้ำเลยทิ้งใบเร็วมากนะครับ ดังนั้น สถานที่ที่จะตั้งนะครับ ก็ ดูบริเวณปรับปรุงให้เขานะครับ เหมาะสภาพอากาศเหมาะสม เดี๋ยวเขาก็จะสวยขึ้นมาให้เราดูเอง ส่วนสองกระถางนี้นะครับ น่าจะออกมาอยู่นอกตู้ได้สัก สี่ห้า วันแล้วนะครับ ยังสดชื่นดีอยู่นะครับ แนะนำบอกตอนเย็นนะครับ เน้นนะครับ แกะกล่องแกะอะไรก็แกะตอนเย็นนะครับ แต่บอนสีจะได้อยู่ในสภาพประมาณนี้นะครับ นี่คือไม่ได้ใช้ไม้ค้ำเลย เราอยู่ได้ครับ วันนี้มี กระถางที่หนึ่ง หนุมานประสานกายนะครับ ป้าย ป้ายน้อยนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถางหนุมานประสานกายป้ายน้อยให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ดารานพรัตน์ฟอร์มสวยๆป้ายสวยๆฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางดารานพรัตน์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย สามสิบบาทครับ ดารานพรัตน์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ กระถางที่หนึ่ง ดารานพรัตน์กระถางที่สองฟอร์มสวยๆป้ายสวยๆกระถางที่สองกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ ดารานพรัตน์กระถางที่สอง ปราสาททองฟอร์มสวยๆครับฟอร์มสวยๆแบบนี้ปราสาททองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ ปราสาททองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ สีเทพารักษ์ฟอร์มสวยๆฟอร์มสามต้นในกระถางสีเพระสีเทพารักษ์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ สีเทพารักษ์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
อุดรรัศมีแผงใบยาว สีเขียวกระถางนี้ เป็นบอนแผงนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ห้าสิบ บาทครับ อุดรรัศมีแผงเขียวให้ไปที่ราคา ห้าสิบ บาทครับ
สีเทพารักษ์กระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ หนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กครับ กัดสีสวยๆอันนี้กัดสีเทพารักษ์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ สีเทพารักษ์กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ทรัพย์เจริญฟอร์มสวยๆวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางนะครับทรัพย์เจริญป้ายสวยๆแบบนี้ ทรัพย์เจริญกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย สี่สิบบาทครับทรัพย์เจริญให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ บุรุษสวรรค์ฟอร์มสวยๆเช่นกันนะครับ ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางบุรุษสวรรค์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับบุรุษสวรรค์ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกระดูกสีชมพูเม็ดสีชมพู ขอบใบสีชมพูข้างในกัดเส้นสีเขียว เขียวอ่อนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับชมพูทวีปฟอร์มสองต้นในกระถางป้ายนะครับ มี ชมพู ไม่ป้ายอยู่หนึ่งต้นครับป้ายหนึ่งต้นไม่ป้ายหนึ่งต้นชมพูทวีปกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับชมพูทวีปให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ป้ายหนึ่งต้นไม่ป้ายหนึ่งต้นนะครับ ฉัตรธินกรฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง สวยๆ ฉัตรธินกรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับหลอดใหม่มานะครับน่าจะใบใหญ่นะครับ ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับฉัตรธินกร เศรษฐีริมนาคหน้าไม้สวยๆ ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางนะครับกัดสีชมพูมาแล้วนะครับ เศรษฐีริมนาคกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ เศรษฐีริมนาคบริเวณนี้นะครับเนื่องจากว่าเมื่อก่อนมีต้นคูนนะครับบังแดดของเขานะครับ นี่ขนาดช่วงสิบเอ็ดโมงนะครับ แดดก็ยังส่องไม่ถึงเพราะว่ามีต้นไม้บังนะ เขาจึงเป็นไม้สีเขียว สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ เลี้ยงแล้วเขียวสีไม่สวยนะครับลองดู ว่าบริเวณข้างๆมีต้นไม้อะไรมาบังหรือเปล่านะครับ จะช่วยให้เขาสีสวยขึ้นมาได้ เรามาต่อกันที่เศรษฐีริมนาคกระถางที่สองครับฟอร์มสวยๆกระถางที่สอง เศรษฐีริมนาคกระถางนี้ ฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กพ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กระถางนี้เป็นพญาดำรงแผงแดงครับ ฟอร์มสวยๆใบแดงๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับพญาดำรงแผงแดง ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ พญาดำรงราชานุภาพฟอร์มสวยๆฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ หลอดใหม่กำลังโผล่ขึ้นมา กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับพญาดำรง ราชานุภาพให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง พญาดำรงราชานุภาพกระถางที่สองฟอร์มสวยๆครับ ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางป้ายสวยๆ พญาดำรงราชานุภาพกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับกระถางที่สอง พญามุจลินฟอร์มสวยๆหนึ่งต้นในกระถางกัดสีชมพูมาแล้วพญามุจลินกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับพญามุจลินให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับนางฟ้าจำแรงครับ อาจจะมีทุกคลิปนะครับนางฟ้าจำแรงฟองสอนต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆนางฟ้าจำแรงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หกสิบ บาทครับ นางฟ้าจำแลงให้ไปที่ราคา หกสิบ บาท มีจำนวนครับสามารถ สามารถสั่งได้หลายกระถาง อย่าลืมนะครับ สามารถ อัญญา บอนสีสามารถนำหลายๆ อี พี มารวมกันและจัดส่งครั้งเดียวได้ ลองเลือกดูก่อนนะครับ หนุมานขัดสมาธิครับ ฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ ขัดสีสวยๆหนุมานขัดสมาธิฟอร์มสวยๆแบบนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับหนุมานขัดสมาธิสองต้นหนึ่งหน่อให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ เพชรบ้านปทุมฟอร์มลุ้นนะครับ สายลุ้นนะครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง ลุ้นป้าย มีป้ายบ้างครับบางใบ เพชรบ้านปทุมกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบ บาทครับเพชรบ้านปทุมสายลุ้นให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบ บาทฟอร์มโตๆ เจ้าปอกแก้วหน้าเข้มครับ ฟอร์มโตๆหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กต้นเล็กของเขาหน้าสวยหน้าหวาน เจ้าปอแก้วกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ เจ้าปอแก้วหน้าเข้มให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับณเมืองนนท์แผงฟอร์มสวยนะครับป้ายน้อยณเมืองนนท์แผงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหกสิบ บาทครับณเมืองนนท์แผงให้ไปที่ราคาหกสิบ บาทครับโชคล่ำซำ ฟอร์มสองต้นในกระถาง โชคลำซำกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับโชคลำซำให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ วาสนาดีฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อเล็กๆนะครับหน่อกำลังมา เล็กๆวาสนาดีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ วาสนาดีให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ ซับอัมพรฟอร์มสวยๆฟอร์มใบดกๆใบใหญ่ๆซับอัมพรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย ยี่สิบ บาทครับซับอัมพร ฟอร์มสวยๆต้นใหญ่ๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ นกหัสดายุฟอร์มสองต้นในกระถางกัด หลอดใหม่ขึ้นสีส้มมาแล้วนะครับเข้าหน้าหนาวนะครับเขาจะมีสีส้ม นกหัสดายุกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับนกหัสดายุให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ เท้าลำไพแผงแดงนะครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง มีป้ายนิดหน่อยนะครับกระถางนี้เท้าลำไพกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หกสิบ บาทครับ ลุงสุรีฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางนะครับลุงสุรีหน้าสวยๆวันนี้ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับลุงสุรีให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ คุณสุภาวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางนะครับ ฟอร์มสองต้นกับสองหน่อ เป็นฟอร์มกอคุณสุภากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับกระถางนี้ที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับสองต้นกับสองหน่อคุณสุภากระถางที่สองครับฟอร์มสองต้น กับสองหน่อเช่นกัน แต่ว่าหน่อเขายังเล็กอยู่ คุณสุภากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับคุณสุภากระถางที่สองให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ พญาพิเภกครับ กัดสีมาแล้ว ฟอร์มสองต้นในกระถางแล้วก็หนึ่งหน่อเล็กๆเพิ่งโผล่ขึ้นมา พญาพิเภกกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับพญาพิเภกให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับฤาษีโคบุตรครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง ฤาษีโคบุตร กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฤาษีโคบุตรให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ แก้วมังกรฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆนะครับแก้วมังกรด่างลายปลาครับกัดสีสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเมืองนครทุมครับ ฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆหลอดใหม่ของเขาก็จะ อ่อนแบบนี้นะครับสำหรับวันแรกๆที่โผล่ขึ้นมา แต่ใบอื่นเขายังแข็งแรงอยู่นะครับเนื่องจากว่าเรา อัดคลิปกันตอนเกือบเกือบเที่ยงแล้วนะครับ เมืองนครทุมกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เมืองนครทุมให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ กวนอูฟอร์มสองต้นในกระถางกวนอูกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกวนอูให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง พญาสุบรรณฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆพญาสุบรรณกระถางนี้นะครับ เป็นไม้ที่ช่วงมันจะจะมีไม้ช่วงที่กัดสีสวยๆหน้าหนาวนะครับหลายๆตัวเช่นกัน ตัวสวะพญาสุบรรณเป็นอีกตัวหนึ่ง พญาสุบรรณกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพญาสุบรรณให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ไก่เศรษฐีฟอร์มสวยๆกระถางนี้ ฟอร์มสองต้นในกระถางไก่เศรษฐี กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับไก่เศรษฐีให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับขุนขจรเดชนะครับกัดสีมาแล้วสวยๆ ฟอร์มสองต้นในกระถางใบน้อยนิดนึงนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับขุนขจรเดชให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับจัดโปรให้นะครับต้นเล็กนิดนึง ใบไม่ดกนะครับ ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ นางสวาหะฟอร์มสวยๆคัดสีสวยๆ วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางนะครับ นางสวาหะกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับนางสวาหะกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับนางสวาหะกระถางที่สองฟอร์มโตๆฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน นางสวาหะกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเช่นกันครับนางสวาหะกระถางที่สอง เศรษฐีสุพรรณฟอร์มสวยๆวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางครับเศรษฐีสุพรรณกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับเศรษฐีสุพรรณให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับกระถางที่หนึ่งเศรษฐีสุพรรณความสวยนะครับ กระถางที่สองกัดสีมาสวยแล้วนะครับ มีแอบป้ายเหลืองนิดนึง ฟอร์มสองต้นในกระถางเศรษฐีสุพรรณกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ เศรษฐีสุพรรณกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ ชมพูพานคลองเมืองฟอร์มสวยๆ ฟอร์มสองต้นในกระถางนะกัดสีสวยๆเช่นกัน ชมพูพานคลองเมืองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ ชมพูพานคลองเมืองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ ศิลาเพชรไซส์เล็กนะครับ วันนี้มีมาแบ่ง สองหนึ่งกระถางครับกระถางนี้มีสองต้นศิลาเพชรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับศิลาเพชรให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ พอได้ไข่ฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหนอ พรได้ไข่กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับพรได้ไข่ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ หนุมานอมพระพากัดสีสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางสีแจ่มๆแบบนี้นะครับหนุมานอมพระพากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับหนุมานอมพระพาให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับณเมืองนนท์ สีสวยๆนะครับณเมืองนนท์ณเมืองนนท์แผงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย ยี่สิบ บาทครับณเมืองนนท์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ ทรัพย์เจริญครับขอแบ่งเพิ่มอีกหนึ่งกระถางนะครับ กระถางนี้ความสองต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับทรัพย์เจริญสีสวยๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ หงส์ดรุณฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีมาแล้ว หงส์ดรุณกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย สี่สิบ บาทครับหงส์ดรุณให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับกระถางที่หนึ่งหงส์ดรุณฟอร์มกอนะครับมีสามต้นในกระถาง กอโตโตหงส์ดรุณกระถางนี้กระถางที่สองพ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ นารีบุรพากัดสีสวยๆนะครับ นารีบุรพากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับนารีบุรพาให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง จากรามสูรฟอร์มสองต้น ในกระถาง ยักษ์รามสูรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย สี่สิบบาทครับยักษ์รามสูรให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ บอนสีตับวันวันอังคารฟอร์มสองต้นในกระถาง วันอังคารกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับวันอังคารให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับสีชมพูกลมๆ กระดูกเขียว สีมหาโพธิ์ฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มสวยๆสีมหาโพธิ์ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับสีมหาโพธิ์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ วันจันทร์วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางนะครับฟอร์มสองต้นในกระถางวันจันทร์กระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย สามสิบบาทครับวันจันทร์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง วันจันทร์กระถางที่สองฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง วันจันทร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับวันจันทร์กระถางที่สอง
หลวงปู่แหวนฟอร์มชัดฟอร์มโตๆสองต้นในกระถางลายชัดๆนะครับ มีหน่อด้วยหนึ่งต้น กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับหลวงปู่แหวนให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง หลวงปู่แหวนกระถางที่สองฟอร์มโตๆเช่นกัน กระดูกชัดๆนะครับกาบสวยๆฟอร์มสวยๆหลวงปู่แหวนกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง
ฮกหลงขาวฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆสองต้นในกระถางกับอีกหนึ่งหน่อด้วยนะครับ หน่อสามใบฮกหลงขาวสองต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับฮกหลงขาวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีสวยๆแล้ว ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับกระถางที่สอง สองฝั่งโขงฟอร์มสองต้นในกระถางมีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อ ด้านข้างครับ สองหน่อนะครับ สองฝั่งโขงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย สี่สิบบาทครับสองฝั่งโขงสองต้นกับสองหน่อให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ วิจิตรจินดาป้ายสวยๆ ฟอร์มสองต้นในกระถาง วิจิตรจินดากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับวิจิตรจินดาให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ กระถางที่หนึ่ง วิจิตรจินดากระถางที่สองฟอร์มสวยๆป้ายสวยๆแบบนี้ วิจิตรจินดากระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ วิจิตรจินดาป้ายสวยๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ ราหูอมจันทร์ฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง หน้าไม้กัดสีมาสวยแล้วนะครับ ราหูอมจันทร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับราหูอมจันทร์ ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับณเมืองนนท์ ด่างสวยๆนะครับ เริ่มกัดด่างสวยๆมาแล้วหน้าเมืองนนท์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับต้นโตๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ พญาขอมดำฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง พญาขอมดำกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพญาขอมดำให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ สองต้นโตๆด้วย ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับดำเข้มดำเงา มนเทียนทองฟอร์มสองต้นในกระถางนะครับกัดสี ออกมาสวยๆแล้ว หลอดใหม่ของเขาสวยนะครับ มาสีแบบนี้เลย มนเทียนทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับมนเทียนทองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มโตๆจากรามสูรฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง รามสูรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย สี่สิบบาทครับป้ายสวยๆแดงสวยๆแบบนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับกระถาง ปีกหงส์ฟอร์มโตๆฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง สีสวยๆปีกหงส์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ปีกหงส์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับฟอร์มโตๆแบบนี้ นางอุสามณีฟอร์มสองต้นในกระถางเริ่มกัดสีมาแล้ว กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา สองต้นกับหนึ่งหน่อด้วยนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ นางอุสามณีกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ นางอุสามณีกระถางที่สองครับฟอร์มสวยๆนะครับ ฟอร์มโตๆสามต้นในกระถาง สองต้นกับหนึ่งหน่อนะครับในกระถาง แซมขึ้นมานี้น่าจะเป็นนางใหม่นะครับ กัดสีสวยๆแบบนี้ นางอุสามณีกระถางนี้ฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อแล้วก็แถม นางใหม่ไปด้วยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับนางอุสามณีกัดสีสวยๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับกระถางที่สอง หลวงราชเสน่หาฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆแบบนี้หลวงราชเสน่หากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ หลวงราชเสน่หากระถางที่สองครับฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มสวยๆแล้วก็สีสวยๆหลวงราชเสน่หากระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหลวงราชเสน่หากระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับพ่อค้าก็ถ่ายตั้งแต่ตอนสายๆนะครับสิบโมงกว่าๆแล้วก็ออกไปธุระกลับมาถ่ายอีกทีนึงตอนหนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว สำหรับใครที่สนใจบอนสีโทรมาที่ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้าเป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ